มะม่วงผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถทานได้หรือไม่ค่ะ สวัสดีค่ะ มีผู้ป่วยไตเสื่อมหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะคะว่ามะม่วงผู้ป่วยไตเสื่อมสามารถทานได้หรือไม่ค่ะ วันนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ มะม่วงนะคะ ก็จะมีทั้งมะม่วงดิบ มะม่วงสุกนะคะ มะม่วงที่ผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้นั่นก็คือมะม่วงดิบค่ะ เพราะว่ามะม่วงดิบเนี่ยมีโพแทสเซียมที่ต่ำนะคะ มะม่วงดิบ 100 กรัมเนี่ยจะมีโพแทสเซียมอยู่ที่ 168 มิลลิกรัมค่ะ สามารถทานได้ แต่ทานได้เนี่ยก็ทานอยู่ที่ประมาณ 6-8 ชิ้นคำต่อมื้อเท่านั้นนะคะ ไม่ควรที่จะทานเยอะเกินไป และไม่ควรที่จะไปทานกับน้ำปลาหวานหรือว่าพริกเกลือต่างๆนะคะ เพราะว่าในนั้นเขาจะมีโซเดียมสูงค่ะ เราก็ควรที่จะทานแค่มะม่วงดิบอย่างเดียวนะคะ ส่วนมะม่วงสุกนี่ไม่ควรทานนะคะ เพราะว่ามะม่วงสุกเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงมาก มะม่วงสุก 100 กรัมนะคะ มีโพแทสเซียมสูงถึง 257 มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลที่สูงด้วยนะคะ และตอนนี้เป็นไงคะบ้านเรามีข้าวเหนียวมะม่วงสุกอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงข้าวเหนียวมะม่วงสุกเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทานจริงๆ ก็อาจจะทานแค่ 1-2 คำต่อมื้อเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ควรทานทุกมื้อ ไม่ควรทานทุกวันด้วยนะคะ ทานแค่หายอยากแค่นั้นพอค่ะ จะทานเยอะหรือน้อยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องดูที่ค่าเลือดร่วมด้วยนะคะว่าค่าโพแทสเซียมของเราอยู่ในเกณฑ์ที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดมันสูงอยู่แล้วเราก็ควรเลี่ยงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ระดับต่ำหรือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่ก็อาจจะทานได้ 1-2 คำแค่นั้นพอนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทานมากเกินไปค่าโพแทสเซียมสูง ก็ส่งผลทำให้เรามีอาการเหนื่อยหอบ อ่อนเพลีย ใจสั่นเป็นตะคริว หรือว่าบางคนมีอาการคลื่นไส้ บางคนรุนแรงมากค่ะ ชีพจรเต้นช้าลง หัวใจหยุดเต้นได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรหลีกเลี่ยงไปเลือกทานผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำจะดีกว่านะคะ เพื่อที่จะชะลอความเสื่อมของไตแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงด้วยค่ะ นี่ก็เป็นคำตอบนะคะสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมในวันนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของอ้อมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆในคลิปถัดไปค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ